แมนยูเปิดเกมรุก ยื่น สี่สิบห้าบวกสิบ ล้านปอนด์ล่าตัวเอ็มเบอโม เบรนฟอร์ดยังนิ่ง ขอดีลระดับช่วงซัมเมอร์นี้บรรยากาศที่แคริงตันเริ่มร้อนระอุ เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเดินหน้าเปลี่ยนแนวรุกอีกครั้ง และเป้าหมายล่าสุดที่ปีศาจแดง หมายตาไว้ก็คือไบรอัน เอ็มเบอโม กองหน้าจอมพริ้วของเบรนฟอร์ด ซึ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่ผ่านมา David Ornstein นักข่าวสายข่าวเชื่อถือได้จาก The Athletic รายงานว่ายูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้วที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ บวก add-on อีก สิบ ล้านปอนด์ เพื่อให้เบรนฟอร์ดพิจารณาปล่อยตัวดาวเตะแคเมอรูนวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ ซึ่งถือเป็นการยื่นข้อเสนอครั้งแรกอย่างจริงจังจากฝั่งผีแดงแม้จะดูเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ แต่ตามรายงานออนตีนย้ำว่าข้อเสนอนี้ยังไม่ตรงกับความคาดหวังของเดอร์บี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากมูลค่าทางตลาดและความสำคัญของเอ็มเบอโมต่อทีม ซึ่งเป็นทั้งตัวความหวังในการทำประตูและจิตวิญญาณในเกมรุก อีกด้านหนึ่ง Fabrizio Romano เหยี่ยวข่าวระดับโลกก็ออกมายืนยันกระแสข่าวในทิศทางเดียวกัน พร้อมเสริมข้อมูลสำคัญว่าเบรนฟอร์ดตั้งความหวังค่าตัวของเอ็มเบอโมไว้สูงถึงระดับดีลของมาเตอุดที่แมนยูไนเต็ดเคยซื้อมาจากวูด้วยราคาประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ปีศาจแดงต้องพิจารณาอย่างจริงจัง หากต้องการปิดดีลนี้ให้สำเร็จท่ามกลางข่าวการเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง เอ็มเบอโมเองก็แสดงท่าทีชัดเจนว่า เขาต้องการก้าวไปอีกขั้นในอาชีพค้าแข้ง และโอลด์แทฟฟอร์ดคือปลายทางที่เขาใฝ่ฝัน โดยเชื่อว่าฝีเท้าและสไตล์การเล่นของเขาน่าจะเข้ากับระบบของเอริกเทนฮากได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามทุกอย่างยังอยู่ในช่วงของการเจรจา และขึ้นอยู่กับว่าทางเบรนฟอร์ดจะยอมลดราคาลงหรือไม่ หรือแมนยูไนเต็ดจะกล้าทุ่มทุนเทียบเท่าเพื่อคว้าตัวปีกความเร็วสูงรายนี้มาร่วมทีม ตลาดซื้อขายเพิ่งเริ่มต้น และดูเหมือนว่านี่จะเป็นหนึ่งในมหากาพย์ดีลที่แฟนบอลต้องจับตาให้ดี เพราะบางทีเอ็มเบอโมอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในแนวรุกของยูไนเต็ดฤดูกาลหน้า